สวัสดีค่ะ Happiness Success คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของคุณ Torquato Tasso นั่นคือ เวลาที่ไม่ได้ใช้ไปกับความรัก คือความสูญเปล่า ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณ Torquato Tasso นะคะ Torquato Tasso เกิดในปี 1544 เขาเป็นกวีชาวอิตาลีในช่วงปลายยุคเรเนซองส์และเขาเป็นที่รู้จักจากบทกวีในเรื่อง Jerusalem Deliver Tasso ได้รับการสรรเสริญจากผู้คนเป็นจำนวนมาก และถึงแม้เขาต้องต่อสู้กับอาการป่วยทางจิตตลอดชีวิต แต่เขาก็ได้ทิ้งมรดกทางวรรณกรรมอันลึกซึ้งไว้ให้กับผู้คนค่ะ และสำหรับคำคมนี้ เวลาที่ไม่ได้ใช้ไปกับความรักคือความสูญเปล่า กล่าวถึงความสำคัญอันลึกซึ้งของความรักในชีวิตของเรา แสดงให้เห็นว่าความรักคือแก่นแท้ของการดำรงอยู่ หากไม่มีความรัก เวลาของเราก็จะสูญเปล่า ไร้ความหมาย และช่วงเวลาใดก็ตาม ที่เราไม่ได้อุทิศให้กับความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักต่อตนเอง ความรักต่อผู้อื่น ถือว่าเป็นช่วงขณะที่พลาดไปในการใช้ชีวิตค่ะ เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย ให้เราจัดลำดับความสำคัญของความรักและความสัมพันธ์ที่มีความหมายค่ะ เห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่เราใช้กับคนที่เรารัก และตระหนักว่าการบ่มเพาะดูแลความรักทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น และในชีวิตการทำงานนะคะ ให้เราเติมความรักเข้าไปในงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นความรักในงาน ทำงานด้วยความใส่ใจ ทุ่มเท รวมทั้งความรักที่มีต่อทีม ต่อลูกค้า และผู้คนที่เกี่ยวข้อง จำไว้เสมอว่างานที่มีความหมายนั้น ขับเคลื่อนด้วยความรักต่อสิ่งที่เราทำ ต่อผู้คนที่เราให้บริการ และผลกระทบที่เราสร้างขึ้น ขอให้คำพูดของ Torquato Tasso เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ความรักคือแก่นแท้ของการดำรงอยู่ หากไม่มีความรัก เวลาก็จะสูญเปล่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ